สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับครูหมาดิดติ้งดำนะครับครูสสครูกศนตำบลแหลมสนนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการศึกษาภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ครูจะมาสอนในวิชาการเงินเพื่อชีวิตสามนะครับรหัสวิชานะครับสคสามสองศูนย์สองเก้านะครับซึ่งจะสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ครับเรามาดูว่าวิชาการเงินเพื่อชีวิตสามนั้นจะมีเรื่องอะไรบ้าง เรา มาดูกันนะครับ ครับก่อนจะเข้าเรื่อง อี พี หนึ่งนะครับว่าด้วยการเงินนะครับเรามาดูโครงสร้างของวิชาการเงินเพื่อชีวิตสามกันก่อนนะครับโครงสร้างก็บอกมาว่า ให้ทุกคนมีความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เศรษฐศาสตร์การเมืองการปกครองสามารถนำหลักถูกใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ส่วนมาตรฐานของระดับนะครับคือ นักศึกษาสามารถให้ความรู้ความสามารถในเรื่องภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ได้นะครับ สิ่งที่คาดหวังกับนักศึกษานะครับในวิชานี้นะครับก็คือเพื่อให้นักเรียนอธิบายความสำคัญของการเงินได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับและก็วิเคราะห์เปรียบเทียบการชำระเงินผ่านทางช่องทางต่างๆตลอดจนบัญชีเงินฝากประเภทต่างๆและเลือกใช้ได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับ และนักศึกษาก็สามารถคำนวณอัตราเปลี่ยน อัตราเปลี่ยนเงินตราประเทศและดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากได้และก็ยังสามสามารถประยุกต์ใช้และเลือกใช้ความรู้ทางการเงินมากำหนดเป้าหมายออกแบบวางแผนการเงินของตัวเองได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับและ นักศึกษาก็สามารถวิเคราะห์ วิเคราะห์ต่อการจ่ายเงินจัดการเงินได้อย่างเหมาะสมและคุ้มค่าการหนักถึงสิทธิหน้าหน้าที่ของการเงินนั่นเองนะครับเรามาดูเนื้อหาวิชาเนื้อหา วิชาที่หนึ่งกันนะครับเรื่องว่าด้วยเรื่องของการเงินนะครับ เขาบอกว่า ว่าด้วยเรื่องของการเงินนั้นมีความหมายว่าอย่างไรนะครับคือความหมายและประโยชน์ของการเงินนะครับ ก็คือ เพราะว่าเงินหมายถึงอะไรเงินก็คือเป็นสิ่งสำคัญที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตในยุคปัจจุบันและเป็นสิ่งที่ใช้ในการซื้อของหรือบริการเพื่อสามารถดำรงชีวิตได้นั่นเองนะครับหรืออธิบายก็คือสามารถซื้อของและแลกเปลี่ยนกันได้ ตลอดจน ให้มีเงินหรือมีรายได้เพื่อเลี้ยงตนเองในและในครอบครัวนั่นเองนะครับ ครับมาต่อกันอีกนะครับ มาดูการให้เงินและการให้ยืมเงินนะครับ การให้เงินก็หมายถึงการให้เงินโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนและไม่ได้หวังให้มี ให้นำเงินมาใช้หรือมาจ่ายคืนนั่นเองนะครับ เช่นพ่อก็ให้กับลูกเวลาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งส่วนที่เงินที่ไม่ได้คืนก็คือการให้ทำบุญการกุศลนั่นเองนะครับ คือเราเราให้บุญให้ด้วยใจบุญโดยที่เราไม่ได้หวังผลอะไรตอบแทนมากนัก ที่อยากให้คนอื่นได้สุขสบายนั่นเองนะครับ ส่วนการให้เงินยืมก็คือหมายถึงการให้เงินโดยคาดหวังหรือไม่มีค่า ใช้จ่ายให้คืนภายในระยะเวลาที่เรากำหนดไว้ก็คือการให้เงินโดยการมีดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ โดยเราจะคำนึงถึงระยะเวลาหรือว่าเราต้องตระหนักถึงว่าเราต้องทำอย่างไรคิดอย่างไร หรือต้องการให้ยืม ซึ่งหากเป็นการให้ยืมเงินผู้ให้ยืมควรแจ้งอัตราดอกเบี้ยและระยะเวลาที่ถูกต้องให้กับคนที่ชำระคืนด้วยนะครับ จะให้ในลักษณะใดไม่ว่าเป็น รูปแบบของการเงินหรือเป็นลายลักษณ์อักษรนั่นเองนะครับ ครับ ครับเรามาดูเงินเฟ้อหรือเงินฝืดกันบ้างนะครับเงินเฟ้อก็หมายถึงภาวะที่ระดับราคาสินค้าโดยทั่วไปเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากหรือพูดให้ให้ว่าเป็นภาวะที่ข้าวของแพงขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับลองเปรียบเทียบครับเมื่อก่อนราคาก๋วยเตี๋ยวนั้น ราคาอาจจะแค่สิบบาทหรือยี่สิบบาทแต่ตอนนี้ปัจจุบันราคาถ้วยละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ดังนั้น ถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้เราก็ เราแค่ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ราคาแค่สี่สิบบาทได้แค่ถ้วยเดียวแต่ถ้าสมัยก่อนเราก็สามารถซื้อได้ประมาณ อ่าสองสามถ้วยอยู่ใช่ไหมครับดังนั้น เราก็จะได้ให้เห็นว่าชัดเจนว่าเงินเฟ้อทำให้เงินในกระเป๋าตังค์ของเรานั้นที่มีอยู่เท่าเดิมแต่กลับมีค่าลดลงหรือเพราะซื้อของได้น้อยลงนั่นเองนะครับ หรืออาจต้องใช้เงินมากเพิ่มขึ้นหรือมูลค่าของเงินหรืออำนาจซื้อของเราลดลงเมื่อ เวลาผ่านไปนั่นเองนะครับส่วนมาดูภาวะตรงกันข้ามกันบ้างของเงินฝืดซึ่งหมายถึง ภาวะที่ระดับราคาสินค้าโดยทั่วไปต่ำลงเรื่อยๆหรือพูดให้ว่าภาวะข้าวของที่มีราคาถูกลงเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ซึ่งเราอาจจะซื้อของในราคาที่ถูกหรือซื้อของ ในราคาที่ว่าได้มากขึ้นนั่นเองนะครับแต่อาจจะมีผลเสียกับบริษัทซึ่งอาจจะเป็นต้องการลดราคาสินค้า จึงทำให้ราคาสินค้านั้นถูกลงนั่นเองนะครับแต่จะมีผลกับ การใช้แรงงานนั่นเองนะครับดังนั้นภาวะเงินฝืดจึงมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจบ้านเรานั่นเองนะครับ ครับส่วนความหมายและประโยชน์ของการเงินครูก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้านักเรียนมีอะไรที่สงสัยก็สามารถติดต่อกับครูได้หรือกับคุณครูทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับใน เอ็ก พี สอง นะครับครูจะมาในในหัวข้อประเภทของการเงินนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยและติดใจอะไรก็โทรติดต่อได้นะครับครับครูก็ขอขอบคุณมากนะครับครับเจอกันใหม่นะครับใน EP สอง ครับขอบคุณมากครับ